สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะเพื่อนค่ะนี่ค่ะ วันนี้นาพามาชมไร่กะหล่ำสีม่วงอีกแล้วนะคะนี่ค่ะ ตอนนั้นที่นา มาถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เขายังไม่โตนะคะ ตอนนี้เขาโตแล้วนะคะ ตอนสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ช่วงตรงนั้นเขาจะเก็บไปแล้วเห็นไหมคะเขาจะไถไปเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือตอนเขาแก่แล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ไร่กะหล่ำสีม่วงค่ะ เห็นปะคะนี่ มันจะทนมากเลยนะคะ ตอนนี้หนาวมากแล้วนะคะ แต่ว่าเขาก็ยัง ตั้งใจงานอยู่นะคะ ดูนั่นค่ะ เห็นปะคะ ดูนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาเขาจะใช้รถไถเก็บเอานะคะเพื่อนๆคะ ใช้ทำอะไรเหรอคะที่ก็อย่างที่นาเคยบอกนะคะ ก็คือใช้เป็นผักสลัดนะคะ แล้วก็ ทำเป็นเอาไปดองนะคะ อย่างที่นาเคยบอกให้เพื่อนๆฟังนะคะ นี่ โอ้ยมันสวยค่ะเพื่อนๆดู งามมากเลยอะ่ะ นู่นค่ะ <laughs> อันนี้ก็คือหัวแก่แล้วนะคะ แล้วจะอยู่ได้นานมากอยู่จนถึงถุง หิมะนะคะ จะทนกับหิมะมากเลย หิมะตกก็ยังไม่เน่าไม่เสียนะคะ ก็ยังจะยืนอยู่อย่างนี้นะคะ แกะดูข้างในเขาก็จะ ยังสด คงความสดอยู่นะคะ คงอันนี้อยู่นะคะ ก็คือนั่นแหละค่ะเขาก็จะไปดองเนาะค่ะ ดองหรือว่าทำเป็นผักสลัดอย่างที่เราเคย อย่างที่นาเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ ดูนะคะเพื่อนๆค่ะ งามมากเลยอ่ะนู่นอ่ะ เห็นไหมคะ นี่เป็นทองเป็นแถวงามนี่ค่ะ แถวนี้สวยค่ะ ถ้าวัดนะคะ วัดความสูงก็จะสูงประมาณเข่านานะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ รู้มากเลยโอ้ย เดี๋ยวนาเราจะลองเก็บดูตรงที่ว่า มันแตกยอดออกมาแบบนี้นะคะ ไม่รู้ว่ามันจะทานได้ว่าคะเนี่ย นี่ค่ะ เดี๋ยวนาลองแกะ ลองไปนี่ หน่อย ว่าหัวมันหักแล้วค่ะนี่ค่ะ อุ้ยอันนี้ยาคันค่ะ เกือบโดนยาคัน นี่ค่ะ งามค่ะเพื่อนๆค่ะ นู่นเลยนะคะ ยาวไปสุดลูกหูลูกตาฝั่งนู้นเลยนู่นค่ะ งามมากเลย กระหล่ำสีม่วงไร่กระหล่ำสีม่วงนะคะเพื่อนๆค่ะเขาใช้ เป็นผักสลัด เครื่องเคียงในหมู กินในเครื่องเคียงของ หมูอบเป็ดอบหน้า หน้าฤดูคริสต์มาสเนาะค่ะ หรือว่าอาหารฝรั่งขนมปังดำนี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมหัวมันเน่าอะค่ะ หัวมันเน่าแล้วค่ะนี่ แล้วมันก็จะแตกยอดออกมาเดี๋ยวนาจะลองเก็บแบบนี้กินได้ป่ะไม่รู้เหมือนกันนะคะ จะลองนะคะ นี่ค่ะ เห็นมันแตกอยู่นั่นค่ะ เยอะอยู่ ข้างทาง เอาข้างทางแบบนี้เขาคงไม่นี่เนาะค่ะ งามมากเลย เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นาพาเพื่อนๆมาชมไร่กะหล่ำสีม่วงเขานะคะ สวยอะ <laughs> นู่นค่ะ ยังอยู่ข้างทางอ่ะเต็มไปเบิดเลย ตรงนี้ก็เต็มค่ะ ตรงนี้ก็เต็มสองฝั่งข้างทางเลยนะคะ <laughs> สองฝั่งข้างทางเลยนะคะ ตรงนั้นก็มีตรงนี้ก็มีตรงนั้นก็มีเห็นไหม งามอ่ะ นี่ค่ะ นี่ เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะคลิปนี้วันนี้นาพาเพื่อนๆมาชมไร่กะหล่ำสีม่วงนะคะ ต้องขอจบคลิปไปแค่นี้ก่อนนะคะ เพราะว่านาอดไม่ได้เดี๋ยวนาจะหอบกลับบ้านหมดแล้วเนี่ย <laughs> สวยอ่ะดู แต่คงอุ้มไม่ไหวแล้วค่ะ มันใหญ่ขนาดนี้อุ้ย ถ้าขอเขาถ้ามาเจอเขาเจ้าของเขาขอเขาเขาก็ไม่หวงหรอกค่ะเขาก็ให้เรานั่นแหละสักหัวเนาะค่ะ เขาเราไม่ได้เอาไปนี่ดูหัวเขานะคะโน่นโน่นค่ะคือคลิปนี้วันนี้ ต้องขอตัวแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกนะคะ <laughs> คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขนะคะ ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะ ฝากกำลังใจให้นาเด้อค่ะ เพื่อการทำคลิปต่อไปนะคะ ผิดพลาดประการใดขออภัยไปณที่นี้ด้วยเด้อค่ะนี่ค่ะ มาจบด้วยไล่ภาพ กะหล่ำปีสีม่วงของ ประเทศเดนมาร์กนี่เนาะค่ะ งามมากเนาะ <laughs> เดี๋ยวนาจะเอาที่ตรงที่นาบอกนะคะ เดี๋ยวเอาไปลองไปผัดว่ามันจะมีรสชาติเป็นยังไงเนาะค่ะ เคยกินแต่หัวมันอะไม่กินยอดมันจะเป็นยังไงเนาะค่ะ คลิปนี้วันนี้ โชคดีมีความสุขค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีนะคะนู่นค่ะรถจอดอยู่ข้างทางนู่น แล้วก็ ไล่ เจ้ากะหล่ำสีม่วงอยู่นี่นะคะ นี่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีจ้า